เรื่องย่อละครเรื่องน้ำผึ้งขม EP ที่ 3 ออกอากาศวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 เวลา 20.30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่ 3 plus นุ้ยรับบทโดยยิหวา ปรียากานต์ เมื่อเจอมรสุมชีวิต และต้องจัดการกับปัญหาชีวิตของตัวเอง จึงกลัวกระทบกับงาน เลยไปยกเลิกงานฟู้ดทัวร์ที่ตกลงทำกับโรงแรมของปุริม ที่รับบทโดยโดม ปกรณ์ลัม เมื่อปุริมรู้เรื่องก็ได้แต่เกิดความสงสัย จึงไปหานุ้ยที่บ้าน จึงทำให้ได้พบกับโรส ซึ่งรับบทโดยแคทรียา อิงลิช อีกครั้ง และรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับนุ้ย จึงได้ยื่นข้อเสนอซื้อนุ้ยมาเป็นภรรยาของเขาแทน ด้วยเงิน 4 ล้านบาท ซึ่งโรสยอมตกลงแต่โดยดี ปุริมส่งคนมารับนุ้ยไปอยู่ที่บ้าน พร้อมกับประกาศให้ทุกคนรับรู้โดยทั่วกันว่า นุ้ยจะมาอยู่ในฐานะภรรยาของเขา ถึงแม้ว่าปุริมจะเคยประทับใจและชอบนุ้ย แต่ความแค้นที่มีต่อโรสก็ยังสุมร้อนรุ่มอยู่ในอก จึงทำให้กลายร่างจากสุภาพบุรุษเป็นปีศาจร้ายกาจ ในขณะที่จวงจันทร์รับบทโดยจอย รินลณี พี่สะใภ้แม่หม้าย ออกอาการไม่พอใจและแสดงออกชัดว่าไม่ชอบนุ้ย จึงได้วางท่าเป็นปรปักษ์กับนุ้ยแบบชัดเจน ติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่องน้ำผึ้งขม ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา 20.30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่ 3 plus